มาแล้วจ้า
เอาละเว้ยเที่ยวนี้พ่อแม่พี่น้องฝั่งที่เที่ยวกลับสายน้ำเรือชิงชนะเลิศประเภทสามสิบฝีพายคู่นี้ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนิธิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชวานีเทพโกศลเรือดีจากปจประจิตบุรีนามสกุลโจดีสายเจออัครมงคลนาวาแชมป์เก่าเมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดปีนี้ต่างคนต่างบี้ทางขยี้อัครมงคลนาวาเอาละเว้ยจะทำได้หรือไม่ได
จะทำได้หรือไม่ได้ไม่รู้เมื่อในนามของเทพประเทศโกศลโจดีสายบอกว่ามาเจอใครไม่เจอบอกว่าจะครองถ้วยพระราชทานได้หรือไม่ได้เมื่ออัครมงคลนาวาบอกว่าจะเสียแชมป์หรือไม่บอกว่าไปต่อไปตาต่อตามองด้วยสายตายังหนีไม่ออกแล้วเว้ย
้
ว่าแล้วร่องน้ำแดงบอกว่าวันนี้ว่ายังไงดีเมื่อเทพโกศลฝ่ายรายใจหนีแล้วโกศลดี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 เข้า
เดินชัย่โอ้ย
ใช
ผลการตัดสินจากคณะกรรมการไม่รอช้าครับ ยกธงแดงให้เทพโกศลโจดีไซน์เป็นชนะครับเทพโกศลโจดีไซน์เป็นชนะครับพี่น้อง
เฮ้ยทางโน้นเขาสาดน้ำอะไรกันยกใหญ่
ก็เราบอกไว้ตั้งแต่วันแรกว่าเรือรักษาแชมป์เนี่ยลำบากนะ
ใช่
แต่การเป็นแชมป์เนี่ยง่าย
ใช่
แต่การรักษาแชมป์นี่เห็นไหมล่ะครับปีที่แล้ว เราเป็นแชมป์อยู่แต่ปีนี้ถูกชิงไปแล้ว
โอ้โห